วิธีการตรวจสอบสิทธิพิเศษและสิทธิประโยชน์ของระดับสถานะสมาชิก เลือกเมนูบัญชีผู้ใช้ เลือกดูสิทธิประโยชน์สถานะ ศึกษาเงื่อนไขและรายละเอียด ท่านสามารถศึกษารายละเอียดสิทธิประโยชน์ และสิทธิพิเศษของตนเองและทุกระดับขั้นได้ โดยเลือกดูสถานะทั้งหมด เลือกสถานะสมาชิกที่ท่านต้องการศึกษารายละเอียด และนี่คือวิธีการตรวจสอบสิทธิพิเศษและสิทธิประโยชน์ของระดับสถานะสมาชิก แค่ไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆ ก็ทำให้ไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย และสิทธิประโยชน์ดีๆ ที่ท่านควรจะได้รับอย่างแน่นอน